สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายมาถ่ายซอยหน้าบ้านให้ดูค่ะ ซอยตรงนี้ยายออกกำลังกายทุกเช้าเลยนะคะ ทางนี้ก็ปากซอยค่ะ ถนนใหญ่นะคะ แล้วก็มีรถไฟฟ้าด้วยนะคะ ที่ตรงนี้เป็นทุ่งนานะคะ แต่ก่อนรกมากค่ะ แต่ก่อนก็ต้นธูปขึ้นเยอะเลยนะคะ หน้าแล้งนี่ไฟจะไหม้บ่อยมากเลยค่ะ ต้องเรียกรถดับเพลิงมาดับนะคะ นี่เขาก็ให้แมคโครค่ะ ให้แมคโครมาปรับนะคะ ปรับพื้นที่ค่ะ เจ้าของที่เขาก็ปลูกมะพร้าวนะคะ เจ้าของที่ปลูกมะพร้าวไว้ค่ะ ยายจะพาไปดูนะคะ มะพร้าวปลูกเยอะเลยค่ะ ปลูกเต็มพื้นที่เลยนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นคลองค่ะ แล้วต้นมะพร้าวโตขึ้นนะคะ ก็จะไม่เห็นอีกฝั่งนู้นแล้วนะคะ มาเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าๆให้ดูนะคะ ไปรถไฟฟ้ามาแล้วค่ะ เห็นไหมคะต่อไปก็ไม่ได้เห็นถนนทุ่งนาโล่งๆอย่างนี้แล้วนะคะ ต้นมะพร้าวเขาขึ้นเต็มแล้วเราก็จะมองไม่เห็นอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เลยมาเก็บภาพไว้ให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ